บ้านเพนียด ช้างหลวงอยุธยา ช้างแฝดชายหญิงคู่แรกของโลก และหนึ่งเดียวในโลก ประวัติลูกช้างแฝด แม่ช้าง พังจามจุรี อายุ 36 ปี ลูกแฝดเกิดวันที่ 7 เวลา 3 ทุ่มตรง คือเพศผู้เป็นพี่ชาย ห่างกันอีก 18 นาที น้องคลอดตามมาเป็นเพศหญิง เป็นช้างแฝดในประเทศไทยคู่ที่ 3 คู่แรกเกิดที่สวนสัตว์เขาเขียว ชื่อจุ๋มจิ๋ม ได้เสียชีวิตไปหนึ่งเชือก และอีกหนึ่งคู่ เกิดที่สุรินทร์ เพศผู้ทั้งคู่ ชื่อทองก้อนกับทองแท่ง ที่วังช้างอยุธยาคู่ที่ 3 ต่างเพศ หนึ่งเดียวในโลกเลยค่ะ อย่าลืมมารับฝันน้องๆคู่แฝดชายหญิงคู่แรกของโลกกันนะคะ ขอบคุณค่ะ